เรือหายซุปต้มยำ บนเรือต้มยำเคลื่อนที่กลางทะเลสีครามก๊วยเจ๋งต้มยำกำลังบรรจงคนซุปหม้อใหญ่กลิ่นหอมฉุยคาคาชิในเสื้อลายดอกผสมลายพรางนอนเหยียดยาวบนเก้าอี้ผ้าใบพลางบ่นว่าเมื่อไหร่จะถึงเกาะเครื่องเทศสักทีนะ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มพายุโหมกระหน่ำคลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่เรืออย่างบ้าคลั่งจับไว้ให้แน่นมิซึกิผมสีส้มทองตะโกนแข่งกับเสียงลมขณะที่ก๊วยเจ๋งต้มยำพยายามคุมหางเสือเรือที่สายไปมาอย่างสิ้นหวัง ก๊วยเจ๋งต้มยำรู้สึกตัวอีกทีบนหาดทรายที่ไม่คุ้นตาซากเรือต้มยำเกยตื้นอยู่ไม่ไกลอาโออิผู้สร้างแต่เรื่องวุ่นกำลังเอาไม้เขี่ยปูประหลาดสีรุ้งโดยมีเจ้าขนมสุนัขคู่ใจเห่าให้กำลังใจอยู่ข้างๆเมื่อเดินลึกเข้ามาในป่าพวกเขาก็ต้องตะลึงกับภาพตรงหน้าฝูงไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซราทอปส์ที่มีหัวเป็นกะหล่ำปลีขนาดยักษ์กำลังเล็มใบไม้กินอย่างสบายอารมณ์นี่มันเกาะอะไรกันแน่เนี่ยมิซึกิพึมพำ ทันใดนั้นกลิ่นคาวรุนแรงเหมือนน้ำปลาหมักไม่ได้ที่ก็โชยมาตามลมจนแสบจมูกฝูงไทรเซราทอปส์กะหล่ำปลีแตกตื่นวิ่งหนีกันป่าราบกลิ่นอะไรวะเนี่ยอาโออิร้องพลางยกมือขึ้นอุดจมูก พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเสียงคำรามกึกก้องดังสนั่นป่ามันไม่ใช่แค่เสียงคำรามธรรมดาแต่เป็นเสียงที่หอบเอารุ้งมาด้วยเจ้าวุ้นแมวสามสีถึงกับขนพองสู้ขณะที่เจ้าขนมวิ่งไปหลบหลังก๊วยเจ๋งต้มยำด้วยความกลัว สิ้นเสียงคำรามร่างมหึมาของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ก็ปรากฏขึ้นมันทลายต้นไม้ออกมาแต่ร่างกายของมันกลับโปร่งแสงเป็นสีน้ำตาลคล้ายของเหลวกลิ่นคาวรุนแรงแผ่ออกมาจากร่างของมันทีเร็กซ์น้ำปลาก๊วยเจ๋งต้มยำอุทานอย่างไม่เชื่อสายตา ทีเร็กซ์น้ำปลาอ้าปากคำรามอีกครั้งคลื่นกลิ่นคาวที่รุนแรงกว่าเดิมปะทะเข้าใส่จนทุกคนน้ำตาไหลหนีเร็วคาคาชิตะโกนพลางดึงแขนมิซึกิให้ออกวิ่ง ทุกคนวิ่งหนีตายเข้าไปในดงต้นไม้สูงชะลูดที่มีลักษณะคล้ายต้นตะไคร้ยักษ์เสียงขากรรไกรของทีเร็กซ์น้ำปลาดับอากาศดังแฉะอยู่ด้านหลังพวกเขาเพียงนิดเดียวเกือบไปแล้วอาโออิหอบแหก พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในดงตะไคร้กลั้นหายใจฟังเสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินวนเวียนอยู่ข้างนอกทันใดนั้นดวงตาสีน้ำตาลเข้มขนาดมหึมาก็โผล่มาจ้องมองผ่านช่องว่างระหว่างลำต้นตะไคร้มันหาพวกเขาเจอแล้ว